ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ Origin Realms นะครับในเกม Minecraft นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมจะทิ้ง ไอ พี Server ให้ทุกคนมาเล่นกันได้นะครับผมก็ ซึ่งตอนนี้ผมก็เพิ่งจะมาเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยคือผมเพิ่งจะแค่ไปรับตังค์เองแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดซีรีส์นี้เล่นยาวๆไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับซึ่งบอกก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยทุกคนเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบเน้นการฟาร์มนะครับคือว่าเป็นฟาร์มนี่คือแบบเป็นฟาร์ม พวกแบบเหมือนเป็นฟาร์มพืชอะฟาร์มสัตว์ฟาร์มอย่างทุกคนไม่ใช่เป็นเป็นฟาร์มแบบฟาร์มของแบบอย่างนั้นนะทุกคนก็ เดี๋ยวก็จะพาเล่นกันซึ่งผมจะบอกก่อนว่าทุกคนเห็น ruby โดยตัวผมอะทุกคน ตรงตรงบนหลอดอาหารทุกคนไอ้สิบเก้าสิบเก้าตรงนั้นแหละทุกคนคือว่า คือเราเนี่ยตอนแรกอะเราจะได้แค่สิบหกครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูก่อนว่า หลักการที่เราจะเอา ruby เนี่ยเราจะเอาจากไหนซึ่งทุกคนเดินมาตรงด้านซ้ายครับจากจากจุด spawn ทุกคนจะเห็นว่า Ruby Exchange ซึ่งแปลว่า เหมือนจุดแลกเปลี่ยน ruby ทุกคนทุกคนก็สามารถมากันได้ สำหรับคนที่เริ่มนะครับแล้วก็มาคุยกับ คุณคนนี้ เขาชื่อว่าโรบินแบงค์ นี่ทุกคนแล้วทุกคนก็จะได้ quest มาใช่ป่ะซึ่งตอนแรกเนี่ยมันเป็น cutscene แล้วก็พอทุกคนได้ ruby เนี่ยหลักการในเกมเนี้ยคือว่าทุกคนเห็นใช่ไหม ruby อ่ะมันจะเป็น เป็นหน่วยเงินของการใช้แลกเปลี่ยนในเกมนี้ใช่ไหมครับทุกคนซึ่งมันอยู่บนหลอด hunger ซึ่งพอได้มาครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ได้เข้าไปตรงนั้นทันทีนะครับมันจะอยู่ที่บนมันให้เป็น item เรามาก่อนแล้วก็ทุกคนเห็นตัวนี้ใช่ไหม เห็นตัวนี้ปะไอเครื่องแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าทุกคนกดคลิกเข้าไปเนี่ย เราจะสามารถเอา ruby ที่เรามีในตัวเนี่ยมาใส่ได้เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นหน่วยหน่วยกลางให้มันเข้าเป็นเหมือนเป็นตัวกลางแรกครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู ดีกว่านี้ถ้าผมมี เขาเรียกว่า ruby ให้ทุกคนลองดูนะครับซึ่ง ตอนนี้ทุกคนผมก็ มันเขาให้ผมหาไฟล์ Polar Apple Store นะครับก็เหมือนเป็น ร้านขาย Apple ของ Polar ครับแล้วซึ่งผมอาจจะวาร์ปเลยเพราะว่าผมก็ไม่เคยสำรวจแบบนี้จริงจังอะถ้าเจอก็เจอกันนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็ น่าจะเจอที่เรียบร้อยแล้วมั้งมันคล้ายๆ Apple อยู่อะผมลองคุยกันผมไม่รู้ว่าสักคนคนนี้ผู้ชายน่าจะไม่ใช่แล้ว น่าจะคนนี้ของพอล่าน่าจะเป็นผู้หญิงนี่ไงพอล่า วัดโรบินอ่าทุกคนนี่เขาอาจจะให้เราซื้ออะไรบางอย่างนะซึ่ง ผมคิดว่าผมอยากจะซื้อเมล็ดไปปลูกอะทุกคนงั้นเราก็กดซื้อเลยดีกว่านี่ไงทุกคน เห็นตังค์ไหมที่เรามีจากสิบเก้าก็เหลือสิบแปดอะไรประมาณนี้ทุกคน ซึ่งมันก็เหมือนเป็น quest นะครับทุกคน เขาบอกให้คุยกับพอล่าอีกครั้งหนึ่งทุกคนเห็น quest ข้างบนใช่ไหมทุกคนก็คุยคุยไปเถอะ ว้าว ว้าวเจ๋งมากทุกคน ซึ่งสถานที่เราไปซึ่งผมแนะนำให้ทุกคนไปทุกคนซึ่งสำคัญมากในเกมนี้อีกที่นึงนะแต่ว่า ก็คือตัวฟาร์มเนี่ยครับทุกคนเห็นไหมข้างหน้าเราเนี่ย สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูฟาร์มกัน ซึ่งซึ่งซึ่ง ให้คุยกับคนนี้ครับ มันคือใครไม่รู้อะแต่ผมจะเรียกมัน Jack O'Lantern เป็นที่รู้กัน เพราะว่าผมคุยกับเขาไม่ได้อะ ผมคุยกับเขาไม่ได้อะสงสัยอะมันมี quest ให้ warp ไปที่ realm ของเราครับ เราก็ต้องกลับไปที่ realm ของเรา ซึ่ง realm ก็คือโลกของเรานั่นเองทุกคน ซึ่ง นี่ เขาเรียกว่าบอลลูนเป็นแหล่งในการ warp นะ ซึ่ง เราจะใช้บอลลูนในการ warp ก็ได้นะทุกคน แบบนี้ เราต้องคุยเห็นนะ มันจะเด้งมาเลยว่าเราจะไปไหนได้บ้าง ซึ่ง realm เนี่ยมันคือเป็นโลกของเราเอง ผมก็จะเลือก forest ไป confirm ยังไม่ได้เคยเห็น realm ตัวเองเลย ก็เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ อู้ทุกคน เฮ้ย realm ผมใช้ได้นะเนี่ย ทุกคนดูดิ เห็นไหม อยู่ติดน้ำด้วย ถือว่าสวยเลยทุกคน เออ ทุกคนแล้วเห็น โอ อาร์ bot ไหม โอ อาร์ bit อะรู้สึก คือมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นหุ่นยนต์น่ารักน่ารักให้ quest เรานะครับ มันน่ารักมากนะทุกคน ดูสิ มันบอกว่า when you ready come and speak with me so if you begin your adventure oh I can't wait เนี่ยครับเขาบอกว่าเราสามารถพิมพ์ทับ spawn ได้ครับ นี่ทุกคนคือมัน และนี่คือ โอ อาร์ bot โอ อาร์ bit ที่ผมกล่าวไว้ มันน่ารักมากทุกคนดูดิ สวยมากเลยอะแล้วมันให้เรามาคุยกับมันใช่ไหมเราต้องคุยกับมัน จริงๆทุกคนอย่าไปใส่ใจมากเลย มันมันก็พูดมากไปงั้นแหละทุกคน อู้ เราเราลองเดินเข้าเมืองใหม่ คือผมแนะนำนะทุกคน คือผมยังไม่รู้เรื่องเหมือนกันหรอกเดี๋ยวผม อาจจะขอเวลาสักครู่หนึ่ง ถ้าผมไปตรง farmer แล้วมันแบบ มันยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังแบบไม่ให้เรากดคุยอ่ะไอ้นั่นอ่ะ ผมก็จะอาจจะว่า ไปดูอาจจะหาข้อมูลก่อนนะ อันนี้คุยได้แล้วทุกคน นี่ มี cutscene ทุกคนถ้ามี cutscene อ่ะทุกคนอย่าไปเลื่อนเมาส์นะ มันจะทำให้ cutscene มัน เป็นอย่างเงี้ย พูดไม่ถูกกัน แต่คนนี้น่าจะเป็นหุ่นไล่กามั้งแล้วผมเรียกเขา Jack O'Lantern เหนือเฟี้ยว นี่เขาบอกว่า การเพาะปลูกในเกมเนี้ยมันต้องเพาะปลูกใน planter box อะไรประมาณนี้ครับทุกคนที่เขาพูดนะ นี่นะครับทุกคน เป็นเกมฟาร์มแท้จริงเห็นนะ มันเป็นที่ปลูกที่โคตรเท่ทุกคนดูดิ มันเป็นเหมือนที่เพาะชำอ่ะ เออทุกคนประมาณนั้น นี่เราก็ได้ที่ปลูกมาฟรีๆนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาก่อน คุยไม่ได้แล้วว่ะทุกคนซึมเลย เราจะไปคุยกับคนนี้ต่อก็ได้ทุกคน แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคน กลับไปที่ realm ของเรากัน แล้วเดี๋ยวเราไปทำการเป็นจรชาวไร่อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งอันนี้คือคำแนะนำผมนะ ให้ทุกคนซื้อตัวนี้ small black old soil ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนซื้อเลย อันนี้กดซื้อไปก่อน ส่วน ส่วนเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกคนอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็จำสีฟ้านี้ไว้นะครับ Product Multiple ตรงนี้นะครับ แต่เรายังไม่ใช้ช่วงต้นเกมเพราะมันแพงนะครับทุกคน อ่ะเราก็กลับบ้านของเรากันก่อนนะ พิมพ์ทับ realm นะครับอย่าลืม ฟึบ เอ้า โอเคต้องกด teleport home ข้างบนอีกทีนึงนะ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บ เอาวะนะครับทุกคนเราก็ จะมาเริ่มสร้างแบบสุดเฟี้ยวกันเลยนะครับทุกคนซึ่ง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสร้างกันนะครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกก่อนเลยว่าแผนในการสร้างไอ้ตรงนี้ของผมคือผมจะสร้างแบบเป็นสวยๆนะทุกคนเป็นเหมือนเป็นฟาร์มสวยๆจริงๆอ่ะแต่ว่าตอนต้นเกมทุกคนเราจะสร้างแบบเละเทะไปก่อนเพราะว่าเราให้เราแบบมีตั้งตัวได้หนึ่งแบบพอจะสร้างเงินได้พวกนี้ก่อนแล้วเราค่อยจะมาสร้างสวยๆกันนะครับซึ่ง ผมก็จะแปะไปก่อนเลยหนึ่งทีนึงอ่า แล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหมทุกคนที่เขาบอกว่า ให้เราใส่เนี่ยทุกคน จำตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะพาให้ทุกคนมาดูอันนี้ก่อน คือตรงเนี้ยมันเป็นที่ใส่ปุ๋ยทุกคน ทุกคนเห็นไหม เฮ้ยไม่ใช่ข้างบนครับข้างบนขอโทษครับ คือข้างบนเนี่ยที่ใส่ปุ๋ยแล้วเมื่อเราใส่ไปเนี่ยเห็นไหม มันจะเต็มเรื่อยๆตรงแถบด้านซ้ายทุกคนดูแถบด้านซ้ายไว้ดีๆอ่ารอมันเติมปุ๋ยนิดนึง อันไหนทุกคนพอปุ๋ยเต็มใช่ไหมเราก็จะใส่เพิ่มไม่ได้แล้วอ่ะลองใส่เพิ่มดู มันจะคงที่สิบสองนี้ปุ๊บ ต่อไปปัจจัยที่สำคัญต่อไปในการปลูกพืชนะก็คือน้ำซึ่งน้ำเนี่ยถามว่าใส่ยังไงเราต้องเอา bucket นะครับมากดใส่ซึ่ง ก่อนมี bucket นะครับเราก็ต้องมี เหล็กก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมอาจจะไปขุดเหล็กดูก่อนนะทุกคนเพราะว่าเราก็ต้องการ bucket อะเนาะ แล้ว map เนี้ยมันสวยมากทุกคนแบบมันเหมือนแบบดูดิมีใบไม้ตกด้วยอะ ผมอาจจะไปหาเหล็กนิดนึงก่อนเพราะว่า อย่างที่บอกทุกคนเราก็ต้องเติมน้ำเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับทุกคนว่าทำไมมันสำคัญไหมเราต้องวางปุ๋ยพวกเนี้ยผมจะบอกทุกคนอีกทีนึงนะครับผม ผมคิดว่าผมอาจจะ ต้อง time lapse นะครับเดี๋ยวพอผมเจอเหล็กได้ผมจะบอกทุกคนอีกทีนึงนะครับผมก็เดี๋ยวไป time lapse กัน โอเคนะครับทุกคนผมบังเอิญตกถ้ำมาทุกคนแล้วแบบ มันเป็นอย่างนี้พอดีเลยอ่ะบังเอิญตกมาพอดีเป๊ะๆเลยนะทุกคนก็โชคดีของเราไปนะครับ ซึ่งเราต้องลุ้นให้มันมีสามอันอุ้ยสามอันพอดีนะทุกคนเรารอดตายแล้ว อุ้ยมีสี่ สุดยอดทุกคนเอ้ย มีห้า เจ๋งมากนะทุกคน ไม่ว่าใครที่อยากจะเล่นกับผมนะครับก็เข้ามาได้นะ ไอ พี Server นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะผมอยากทุกคนเล่นด้วยกันเยอะๆโอเคแล้วก็อาจจะแบบวิธีนี้ขึ้นไปก่อน คือเดี๋ยวเราค่อยมาปรับปรับแต่งพื้นที่ตอนหลังได้ทุกคนไอ้ที่เราทำเลๆไว้อะเชื่อผมเชื่อผม เรามักง่ายไว้ก่อนต้นเกม นี่เราเริ่มเกมมาเขาจะให้ให้กล้วยเราเลยเราก็กินกล้วยได้ โอเคนะทุกคนเราก็สามารถกินกล้วยได้แล้วก็ อย่างที่ทุกคนรู้ครับ Minecraft ครับมันต้องใช้ไม้ทุกคนเพื่อ สร้างโต๊ะค้าอะไรพวกนี้ทุกคน ก็ผมอาจจะวิ่งไปตัดไม้สักต้นหนึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้ว คือตอนต้นเกมทุกคนเราจะเลือกไปลงเหมืองนะแต่ผมไม่เลือกครับเพราะผมจะสร้างตังครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนึงครับจริงจังว่าหลักการของไอ้ที่ปลูกผักมันคืออะไรนะ ก็รอแป๊บนึงนะถ้าผมยังไม่รู้เลยว่าเราถ้าเราทุบอย่างเงี้ยมันจะได้ seed เหมือนใน Survival ปกติไหม เฮ้ยทุกคนได้ seed อะ เมล็ดข้าวทุกคนมันเหมือนเขาเขาแต่งใหม่มันสวยขึ้นเยอะเลย โอเคเดี๋ยวเรามา craft กันนะครับผม ก็คืออันดับแรกที่เราจะ craft กันเลยนะครับเราจะ craft เป็นนี่ crafting table ต้องใช้ทุกที่ในเกม Minecraft นะครับแล้วก็ เราไปที่ furnace เราก็วางแปะไปก่อน คือจริงๆอ่ะถ้าเราอยากประหยัดเหล็กหน่อยใช่ปะเราก็อาจจะแบบใช้อะไรก็ได้แต่ผมจะแบบนี้เลยอ่ะคือผมจะช่วย เพราะว่าเราเร่งรีบนะครับ โอเคนะ รอสักกระเดี๋ยวก็ได้ รอแป๊บนึงนะทุกคน ก็โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็มีเหล็กครบสามอันเป็นที่เรียบร้อยเราได้สร้าง bucket ได้แล้วนะครับ bucket นี่เราก็สร้างถังมาอันหนึ่งปุ๊บ หลักการเติมน้ำคนทุกคนกดคลิกที่น้ำปกตินะครับแล้วก็กดที่ด้านข้างนะทุกคนอย่าไปกดด้านบนนะด้านบนอยู่อย่างเงี้ย คือผมหมายถึงว่าถ้าเรามีพืชอยู่เราจะไปกดเพราะว่าพืชอะมันจะแตกทุกคนเห็นไหมพอน้ำมันเริ่มเต็มผมจะอธิบายว่าทำไมเราควรเติมน้ำแล้วน้ำมันก็ บั๊กด้วยนะผมโคตรเกลียดเลย ไป เอ้า ไม่เข้าใจเลยจริงๆ โอเคทุกคนแล้วพอเราได้ตัว ใส่พวกนี้พอหมดใช่ไหมครับเราก็จะใส่ตัวเมล็ดลงไปเราอาจจะปลูกเป็น lecture ผมอ่านไม่ออกมั้งแต่ผมรู้ว่ามันคือผักแกดนะครับ โอเคนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะพูดเรื่อง mechanic ของเกมทุกคนฟังนะครับ คืออันดับแรกเลยทุกคนจะเห็นตัวน้ำใช่ไหมครับกับตัวตัวที่เป็นปุ๋ยนะครับทุกคนที่เป็นเป็นเป็นดินครับตรงนี้เป็นดินมันคือซอยนะครับที่เป็นดินคือทุกคนจะเห็นได้เลยว่าถ้าน้ำอะครับกับดินนะครับทุกคนถามว่าทำไมต้องเต็มใช่ไหมทุกคนเพราะว่าคือเกมเนี่ยทุกคนคือ ผักหรือผลไม้แต่ละอย่างเนี่ยทุกคนมันจะมีเกรดที่แตกต่างกันนะครับตามดาวนะครับทุกคนซึ่งอ่ะทุกคนตัวอย่างให้ง่ายๆเห็นแอปเปิลผมไหมมันจะมีดาวอยู่ใช่ไหมมันจะเขียนเอ้ย banana ผมกล้วยผมจะเขียนว่าหนึ่งดาวใช่ไหมทุกคนแล้วก็ คือดาวเนี่ยมันจะมันจะหมายถึงราคาด้วยยิ่งยิ่งมีดาวเยอะจะยิ่งราคาสูงซึ่งถามว่าเราจะปลูกผักไงให้ได้ เกรดสูงตลอดได้ได้ดาวเยอะตลอดก็ต้องให้น้ำกับตัวดินนะครับเต็มตลอดเวลานะครับ อันนี้ผมไปอ่านมาทุกคนแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าแต่น่าจะถูกต้องนะครับผมก็ แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูที่ตัวเมืองของเรากันนะครับแล้วผมก็ลืมนะครับต้องพิมพ์ว่าอะไรครับทุกคน พิมพ์ว่าอะไรครับผมลืมครับทุกคน น่าจะแบบนี้ไหมครับน่าจะแบบนี้ไหมครับทุกคน ผมจำไม่ได้แล้วอะ เฮ้ยทุกคนผมจำไม่ได้จริงๆเนี่ย เอาเอาเอา อ๋อ spawn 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 ทุกคน spawn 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 ลืมลืมลืมขออภัยขออภัย ในทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่า ราคาของพวก ผักที่ผมบอกอะแต่ละดาวเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนทุกคน เพราะว่าที่ผม จะย้ำมากๆคือเราต้องใส่ปุ๋ยกับน้ำให้เต็มตลอดเวลาครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องใส่ทุกคนเพราะว่าราคามันต่างกันเยอะพอสมควรนะผมจะพาไปดูนะครับ อืมเดินไปดูราคามันกัน เนี่ยทุกคนจะเห็นราคาใช่ไหม เห็นราคาไหม เห็นไหมกดเลยครับ คุณน้อง คุณน้องครับ คุณไม่ให้ผมคุยกับคุณน้องอะ เนี่ยผมคุยกับคุณน้องไม่ได้ทุกคนคน มันให้ผมคุยกับมันอย่างเดียวเลยอะ ไฟแจ็คกี้อะ เนี่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเริ่มดูกันเลยทุกคนเห็นปะอันนี้คือเขาขายตัวมะเขืออยู่ทุกคนจะจะ ทุกคนเกือบจามแล้วขออภัยนะทุกคนโอเคนะทุกคนคืออันนี้เขาขายตัวมะเขืออยู่ใช่ไหมทุกคนซึ่งมะเขือเนี้ยทุกคนเห็นได้ว่ามันคือสามดาวใช่ไหมมะเขือสามดาวหกอันขายอะไรแปดรูบี้ ต่อไปทุกคนต่อไป มะเขือสี่ดาวขายแค่สี่อันก็ได้แปดรูบี้เท่ากัน แล้วมะเขือ หนึ่งอันถ้าเป็นแต่เป็นห้าดาวมันจะขายได้ทั้งหมดแปดรูบี้ ซึ่งมันต่างกันเยอะมากเลยนะครับทุกคนถ้าเป็นมะเขือห้า ห้าดาวเนี่ยถ้ามีหกอันเนี่ย ก็จะได้แปด หก สี่ แปดแล้วทุกคนคือราคาต่างกันสี่สิบ สี่สิบ รูบี้นะครับทุกคนซึ่ง มันต่างกันเยอะมากนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราต้องให้ผลผลิตเรามาเป็นห้าดาวตลอดเนี่ยสำคัญมากนะทุกคนก็ ผมให้ทุกคนผมเกิดข้อสงสัยว่าทุกคนเราสามารถขุดได้ปะ โอ้โหทุกคนเหมือนเป็นบาเรียทุกคนแต่มันไม่ใช่เป็นตัวกันอย่างนั้นขุดไม่ได้อะ ซึมเลย โอเคทุกคนก็ และสิ่งที่อีกอันหนึ่งนะครับที่ทุกคนเห็นด้านล่างมันใช่ไหมที่ผมผมบอกมันไว้สีฟ้าทุกคนมันจะเป็นเหมือนตัวคูณผลผลิตนะครับ มันพูดมากนะทุกคนทุกคนก็อย่าไปใส่ใจมันเยอะนะ เออเออ เนี่ยทุกคนตัวฟ้าเนี่ย ตัวฟ้านะครับมันชื่อตรงตัวครับ multiplier นะครับคือว่ามันจะคูณผลผลิตนะครับให้เราได้ผลผลิตแบบคูณสองมั้งผมไม่แน่ใจแต่ตามชื่อน่าจะคูณสองนะครับทุกคน ซึ่งก็ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมนะครับจะกลับไปที่เรียมก่อน โอเคคนเราก็กลับมาที่เรียมเราเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็เดี๋ยวผมอาจจะแบบว่า เหมือนผมคงอาจจะแบบว่าทำฟาร์มสักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราอาจจะต้องเจอกันคลิปหน้านะครับเมื่อ โลกพร้อมเราเราทำฟาร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับเพราะว่าผมขออนุญาตไปทำฟาร์มให้มันแบบใหญ่โตยิ่งใหญ่ก่อนเพราะว่าฟาร์มนี้ยังเล็กอยู่นะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้ครับก็ สวัสดีครับทุกคนฝากติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคนนะขอร้องเลย นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ